สินค้าที่วางขายในร้านแล้วขายดีไม่แพ้ครีมและเมคอัพเลยสำหรับใครที่เปิดร้านเครื่องสำอางหรือร้านของชำอยู่ และอยากหาสินค้าตัวอื่นไปแจม แนะนำเป็นพวก gift shop เลยค่ะ ลูกค้าที่มาซื้อของในร้านใครเห็นก็ต้องหยิบคนละอันสองอัน ไม่ว่าจะเป็นกิ๊บโบยางมัดผมหรือพวงกุญแจก็น่ารักขนาดนี้แล้วราคาแค่ 20 บาท ลูกค้าที่มาซื้อครีมหรือเครื่องสำอาง เขาก็จะหยิบแจมไปด้วยตลอด ร้านไหนที่อยากได้ gift shop ไปขายทักมาได้เลยนะคะ เรามีราคาส่งถูกๆ และลายน่ารักน่ารักให้เลือกเยอะเลยค่ะ
แม่
เอ้า ทำธุระเสร็จแล้วเหรอลูก
หาตั้งนานนึกว่าไปอยู่ไหนบอกแล้วไงว่าไม่ให้มาร้านแบบนี้
ก็แม่ว่าจะเข้ามาซื้อสบู่
ก็บอกแล้วไงว่าเสร็จธุระจะพาไปซื้อในห้าง
ไม่ต้องไปห้างก็ได้ลูกเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ร้านแบบนี้มันไม่มีคุณภาพของค้างสต็อกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่มันยี่ห้อเดียวกันนะลูกขายที่ไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
แม่เข้าใจปะในห้างเขาเปิดแอร์ตลอดเวลาของมันก็ใหม่ตลอดอยู่นี่ร้อนก็ร้อนแดดก็ส่องของก็เสื่อมสภาพไปกี่ชิ้นก็ไม่รู้ ถึงจะยี่ห้อเดียวกันแต่คุณภาพมันต่างกันเข้าใจไหม
แต่แม่ดูแล้วมันก็ยังไม่หมดอายุนะลูก
จะยังไงก็ช่างของในห้างมันดีกว่าเสมอแหละ
เออขอโทษนะคะน้อง เคยซื้อของร้านพี่ไปใช้แล้วเหรอคะ
ไม่เคยซื้อแต่ก็รู้ว่ามันไม่มีคุณภาพ
เอาอะไรมาตัดสิน ถ้าไม่มีหลักฐานอย่ามาพูดมั่ว พี่แจ้งความหมิ่นประมาทน้องได้นะ
เอิม
ขอโทษแทนลูกด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
เยเด็กปากเสีย ร้านฉันก็มีแอร์เหมือนกันอย่าง แค่ฉันยังไม่ได้เปิด เช็ดข้างบนด้วยนะ ข้างบนฝุ่นเต็มเลย
ค่ะ
แม่
เอ้า ลูก
ขอเงินหน่อยจะไปเที่ยวกับเพื่อนโทรหาก็ไม่รับ
เมื่อวานแม่ก็ให้ไปหมดแล้ว วันนี้ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นัดกับเพื่อนไว้แล้วเอาเงินมาเร็วๆแม่เดี๋ยวเพื่อนหนูมาเห็น
แม่มีตังค์อยู่แค่10 บาทเอง วันนี้ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย
เป็นแม่ภาษาอะไรแค่นี้ก็ให้ไม่ได้
เอาพี่พร เมื่อวานลืมเอาค่าถางหญ้าให้เนี่ยค่ะ
มาเมียว แล้วจะเอาตังค์ไหนจ่ายค่าห้อง
อันนี้เหรอที่แม่บอก อืม อันนี้เหรอมั้ง
คิดตังค่ะ 490 ค่ะ
490เหรอ อืม นี่ค่ะพี่
ตังทอน10 บาทค่ะ
อ่ะแม่
อะไร ตังทอน10 บาทเหรอ แบงค์500นะไม่ใช่แบงค์ร้อย
ทอน10 บาทก็ถูกแล้วนี่แม่
เป็นเด็กไปเล็กหัดจิกเงินแม่เหรอ แม่ไม่เคยสั่งสอนแบบนี้นะชมพู่
จิกเงินอะไรแม่มัน490ก็ถูกแล้วนี่ทอน10 บาทน่ะ
ร้านโกงเหรอ เห็นเด็กไปซื้อไม่ได้เลยนะ ต้องเจอกับฉัน นี่เธอ เห็นเด็กมาซื้อของไม่ได้เลยนะ
ก็เด็กมันน่ารักอะค่ะคุณพี่ เห็นเด็กน่ารักไม่ได้ชอบหยอกเล่น
หยอกอะไรตั้ง200-300แบบนี้เขาเรียกว่าโกง
200-300อะไร200-300คะ
จ่ายไป500ทอนมา10 บาท
ทอน10 บาท ก็ถูกแล้วนี่คะ 490
ก็ป้ายมันติด99จะมา490ได้ยังไง
จริงเหรอคะ สงสัยจะวางผิดที่อะค่ะ ที่ 99 มันไม่ใช่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ
วางผิดที่อย่างนี้ฉันเสียหายชดใช้มาเลย2 เท่า
ฮะ
มันเป็นความผิดของเธอจะต้องชดใช้
แม่หนูมีอะไรจะบอกแม่เมื่อเช้าแม่ซื้อหวยตัวไหน
285ทำไม
เราถูกหวย30,000
ฮะจริงเหรอ
ใช่ไปไปไปเร็วๆ
ลูกค้าคะลืมครีมค่ะ
ไปดิแม่ไปกินหมูกระทะ
ไม่เอาเงิน10 บาทฉันก็ให้เธอไปเลยนะ
โอ้เร็วๆแม่กลับบ้าน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ หลายคนก็ยังสงสัยว่าคนผมสั้นควรใช้เครื่องหนีบไซส์ไหนดี ผมสั้นหรือผมยาวแต่ไม่หนามากเหมาะกับเครื่องหนีบ Super V ไซส์ M ค่ะ หนีบตรงได้ง่าย แผ่นหนีบลื่นไม่กินผมและอยู่ทรงทั้งวันด้วย หรือใครที่ไม่ชอบผมตรงมากอยากให้หน้าดูมีมิติมากขึ้น ก็สามารถทำเป็นแบบงุ้มปลายได้ค่ะ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรยากเลย แค่หนีบลงมาจนถึงปลายผมและหักข้อมือเข้านิดหน่อย ทรงนี้ทำง่ายมากใครก็ทำได้เชื่อสิทำแล้วหน้าดูเรียวขึ้นด้วยนะทุกคน แค่มีเครื่องหนีบ Super V ติดบ้านไว้ชอบทรงไหนก็จัด
เอ้าพร
นก อุ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อุ้ยคิดถึงมากเลยมามาฉันซื้อของมาฝากเธอด้วย
ต้องคุยกันแล้ว ขอบคุณนะแล้วเธอเป็นยังไงมั่งสบายดีหรือเปล่า
สบายดี สามีฉันอะมาทำธุระฉันก็เลยแวะมาเยี่ยมเธอนี่แหละ แล้วเธออะแต่งงานใหม่หรือยัง
ก็คุยคุยอยู่อ่ะ
เธอ
เอ้ามาแล้วเหรอ
หิวข้าวหรือยัง
ยังเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอคุยกับเพื่อนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งั้นผมไปนั่งรอนะ ตามสบายนะ
อย่าบอกนะพร นั่นรุ่นลูกเลยนะน่ะ แล้วเขาอะทำงานอะไรล่ะ
เป็นตำรวจ
โห แล้วเธอจะมั่นใจได้ยังไง ตำรวจนะเจ้าชู้ อายุก็ยังน้อยๆอยู่เลย
แม่ครับ
ที่อันนาช็อปไม่ได้มีแค่เมคอัพเครื่องสำอาง แต่ยังมีสินค้าเบตเตอร์เลตและของใช้อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหวีแฟชั่น หวีไดร์ที่กดสิว หรือตะไบเล็บก็มีให้เลือกหลายแบบ กรรไกรตัดผม กรรไกรซอย แหนบ อุปกรณ์ตัดแต่งเล็บต่างๆ ลูกค้าที่สนใจรับไปขาย เปิดบิลแค่ 1,200 บาทก็ได้ราคาส่งแล้ว สินค้าราคาไม่แพงไม่ต้องมีงบเยอะเลย สนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ มีราคาส่งให้สำหรับลูกค้าที่สนใจรับไปขาย ก็บอกแล้วว่าครบจบที่อันนา
อุ้ยมันแตก
แตกเหรอคะ
ใช่มันแตกหักเงินพี่เลยอุ้ยพี่ว่าจะซื้ออยู่นะอุ้ย
โอ๊ย ค่ะ เดี๋ยวคิดเงินเลยนะคะ149 บาทค่ะ
อุ้ยรู้ไหมที่มันหล่นน่ะมีคนผลัก
ใครผลักเหรอคะ
ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในร้านเนี้ยขนหัวลุกเลยนะ
คืออะไรคะ
เนี่ยตอนนี้เขาก็อยู่ข้างๆเธอนะอันนี้เขาก็อยากให้ซื้อเขาก็เลยผลักให้มันหล่น น่าเห็นไหมเขายิ้มแบบพอใจเลยหนูลูกแม่จะซื้อให้อยู่ไม่ต้องผลักมือแม่หรอก
ใคร
น่าเห็นไหมเขายิ้มให้เธอเขาชอบเธอว่างๆไปทำบุญให้เขาด้วยนะหนูแม่ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่มาหาใหม่นะลูก
เอ้า คุณป้า เอาของไปยังไม่จ่ายตังค์เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไว้แวะมาใหม่นะ
ป้านก gift shop เราขายดีมากเลยนะคะนี่
เออ ขายดีดิอะไร20 บาทหยิบง่าย
ต้องสั่งเพิ่มละเอ้า
อะไร
ป้านกนิวเก็บเงินได้100อุ้ย
เฮ้ย จะเอาไปได้ยังไง เอามาไว้กับป้า
เอ้าแต่นิวเก็บได้นะคะป้านก
เอาแล้วมันจะเป็นของนิวได้ไง แล้วถ้าเจ้าของเขากลับมาเอาอ่ะ จะทำยังไง เอามาไว้กับป้าเนี่ยดีแล้ว
และถ้าเขาไม่มาเอามันก็เป็นของป้านกสิทั้งๆที่นิวเป็นคนเก็บได้นะ
สรุปแกจะเอาใช่ไหม แกเอาไปเลยนะ แล้วถ้าเขาไปแจ้งความแล้วตำรวจมาที่ร้านนะ ป้าจะไม่ช่วยแก
ตำรวจเลยเหรอ นิวไม่เอาแล้วค่ะป้านกเก็บไว้เลย
สินค้าที่ร้านขายส่งนิยมซื้อไปขายมีอะไรบ้างมาดูกัน ร้านค้าที่มารับครีมจากเราไปขายส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็นพวกครีมซองกันค่ะ เพราะครีมซองราคาไม่แพงลูกค้าหยิบง่าย แถมยังขายได้กำไรดีอีกด้วย หลักๆที่ขายดีเลยก็จะมีจุฬาเฮิร์บแตงโมมีทั้งแบบซองและแบบหลอดมูโตะอะโลเวล่าและ BBCC อันนี้ใครมาก็ต้องหยิบ แบรนด์เคียโนตก็ต้องมีติดไปทุกร้าน แบรนด์กานิเย่ก็ไม่แพ้กันราคาถูกลูกค้าหยิบง่าย สนใจรับครีมซองไปขายเปิดบิลไม่แพงทักมาเลยนะ
คุณน้อง
คะ
ทำไมหน้าขาวจังเลยคะแนะนำแป้งที่คุณน้องใช้ให้คุณพี่หน่อยสิคะ
ได้ค่ะคุณพี่ หนูใช้แป้งซิลิเซ่ค่ะ
เอาให้คุณพี่ตลับนึง
นี่ค่ะคุณพี่ใช้เบอร์3นะคะ
แล้วคุณน้องใช้เบอร์ไหนเอาเบอร์เดียวกันกับคุณน้องค่ะ
คุณพี่ใช้เบอร์1ไม่ได้ค่ะต้องใช้เบอร์ที่เหมาะกับสีผิวนะคะ
เบอร์3หน้าพี่ก็ดำสิพี่เอาเบอร์1พี่จะได้หน้าขาวๆ
มันไม่ขาวแต่มันจะเขียวค่ะ
มันจะเขียวได้ไงยะแป้งนะไม่ใช่ชาเขียว
งั้นก็ตามใจคุณพี่แล้วกันค่ะ
พี่ตัวเองยังใช้เบอร์ขาวเลยจะมาเอาเบอร์คล้ำให้คนอื่นกะจะหน้าขาวคนเดียวเลยหรือไง
ไม่เขียวก็เทาละงานเนี้ย
พี่พีคไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นแบบนั้น
เป็นยังไงสวยใช่ปะหน้าขาวมากเลยใช่ไหมล่ะ
หนูว่ามันดูตลกอ่ะ เหมือนเอาหน้าคนอื่นมาใส่ตัวพี่พิกเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าขาวก็ต้องสวยสิจะมาตลกได้ยังไงคุณน้องสวัสดีค่ะ
อุ๊ย
ตกใจอะไร
เปล่าค่ะ
วันนี้แนะนำปัดแก้มให้คุณพี่หน่อยเอาชมพูบานเย็นนะคะ
สีชมพูบานเย็น ค่ะ
นิวแม่จะออกไปตลาดจะกินอะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อมาฝาก
อะไรก็เอามาเถอะอย่าถามมากได้ไหมรำคาญ
นิวแม่ซื้อแตงไทยมาฝาก
หนูจะกินแตงโมหนูไม่ได้อยากกินแตงไทยหนูไม่กินไม่กินจะกินแตงโม แม่เห็นกางเกงสีดำของหนูไหม
แม่เอาไปซักให้อยู่ลูก
ซักทำไมหนูจะใส่อยู่
แม่เห็นมันเปื้อนแม่ก็เลยเอาไปซักให้
หนูจะใส่วันนี้หนูจะใส่ตอนนี้ไปเอามาให้หนูเลยทำให้มันแห้งด้วย
เป็นอะไรถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้น นิวเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อแป้งร้านนี้ก่อนนะ
โอ๊ยแล้วทำไมเข้าไปนานจังเนี่ย โอ๊ยหงุดหงิด
เอลิทแฟรี่วิงแถบกาวแน่นสัมผัสนุ่มหูยาว 25 เซนติเมตรเลย
แม่ทำอะไรอยู่หนูรอนานแล้วนะเนี่ย
อ่ะลูกเอาไปใช้ ไปลูกเหนื่อยไหมเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าแม่
วันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้าราคาส่งแบรนด์ยอดรัก มีสูตรไหนบ้างมาดูกันเลยจ้า สูตรแรกเลย สูตรโกโก้ สูตรกาแฟธรรมดา สูตรกาแฟดำ สูตรชามะนาว และสูตรคอลลาเจน สูตรกาแฟ 1ห่อจะมี 30 ซอง และสูตรโกโก้ชามะนาวคอลลาเจน 1ห่อจะมี 25 ซอง ราคาส่ง 220 บาท เท่ากันทั้ง 5 สูตรเลยนะ หรือว่าจะแกะขายแบบซอง เราแนะนำขายซองละ 15 บาทเท่านั้น
ชมพู่ วันนี้เจไม่อยู่นะ
เจ๊ไปไหนคะ
เจไปธุระต่างจังหวัดฉันต้องมานั่งคิดเงินแทนเจส่วนเธอเติมของให้หมดทั้งร้านเลย
ค่ะ
ชมพู่พวงกุญแจหลังบ้านมีเยอะแยะไปเอามาเติม
หนูเติมอันนี้อยู่ค่ะ พี่พรไปเอามาเติมให้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันคิดเงินให้เจอยู่แกนั่นแหละไปเอามาเติม
พี่คะแนะนำลิฟต์ให้หน่อยค่ะ
ชมพู่ไปแนะนำลิฟต์ให้ลูกค้าหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ชมพู่หิวน้ำไปซื้อน้ำมาให้หน่อย
หนูเติมของอยู่ค่ะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปตอนนี้ฉันหิวน้ำตอนนี้ฉันคอแห้ง
ค่ะ
กลับมาแล้วจ้า เป็นยังไงบ้าง วันนี้เรียบร้อยไหมพี่พร
เรียบร้อยดีค่ะเจ๊วันนี้หนูดูแลน้องๆแล้วก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่พร ไม่เสียแรงจริงๆที่เจ๊ฝากฝังร้านไว้กับพี่พร เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะคะ
เจ๊คะ หนูมาลาออกค่ะ
ลาออกทำไมชมพู่
มีปัญหาทางบ้านนิดหน่อยนะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่พรคะ เดือนนี้เราเปลี่ยนพนักงาน6 คนแล้วนะคะ
ธรรมดาเลยค่ะเจ๊เด็กสมัยนี้มันไม่ทนงานนิดหน่อยก็ทำกันไม่ได้ ตัวเองเราไปดูน้ำหอมกันไหม อุ้ยตัวเองตายแล้วน้ำหอมแล้วโมชั่นมาใหม่แล้วเนี่ย
แม่ อย่าเสียงดังสิ
โอ้ยก็มันตื่นเต้นอะมาเห็นของใหม่อุ้ยมีตัวทดลองด้วยฉีดดูสิ โอ้ตัวเองหอมจังเลย
แก่แล้วนะแม่ทำตัวเป็นเด็กไปได้
ก็คนมีความรักก็เป็นแบบนี้ล่ะ
แกไม่เข้าใจหรอก
หนูอายคนแม่เอาผู้ชายรุ่นลูกมาเป็นแฟนก็เกินพอแล้วยังจะมาทำตัวแอ๊บแบ๊วอยู่อีก
อย่าไปสนใจเลยที่รักไอ้นี่มันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ต้องสนใจหรอกเธอทำให้พี่มีความสุขหัวใจพองโตอย่าคิดมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกพี่ก็เหมือนลูกผมอ่ะ
คิดตังค่ะ
พี่จ่ายให้ได้ไหมลืมกระเป๋าตังมา
ได้สิมากกว่านี้พี่ก็จ่ายให้ได้
แก่แล้วยังจะโง่ให้เด็กหลอกอีกนี่ก็มาหลอกคนแก่
นางลูกคนนี้นี่
มานี่
ไม่ไป
เจ๊ครับเห็นติดป้ายสมัครงาน
ใช่ค่ะ
ผม พาแฟนมาสมัครงานครับ
อ๋อดีเลยพร้อมเริ่มงานเลยไหมเพราะว่าเจ๊ก็ขาดพนักงานอยู่พอดีเลยค่ะ
พร้อมครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ทำงาน
ทำไม
ตอนแต่งงานกันเธอบอกว่าจะดูแลฉันเป็นอย่างดีไม่ให้ฉันลำบาก แล้วทีนี้จะให้ฉันมาทำงานได้ยังไง
เธอต้องหาเงินช่วยกันได้แล้ว ทุกวันนี้จะไม่มีเงินกินข้าวอยู่แล้ว
ไม่มีเธอก็หาสิ
หาคนเดียวไม่พอใช้ ค่าเครื่องสำอางเดือนหนึ่งตั้งหลายพัน เธออยู่เฉยๆตั้ง5-6 ปี ช่วยกันทำงานได้แล้ว
ฉันไม่ทำ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่บ้านเธอ
เดี๋ยวนะคะ พี่ว่ากลับไปคุยกันที่บ้านก่อนดีไหม ถ้ายังไงเราค่อยกลับมาสมัครอีกทีนะคะ
ทำครับ ทำวันนี้เลย
ไม่ทำ
เธอต้องทำ
ถ้าอยากทำเธอก็ทำเองไปเลยสิ ฉันจะกลับไปนอนอยู่บ้าน
เออ ไม่ได้รับผู้ชายนะคะ รับแต่ผู้หญิง
ครับ